ทั้งคู่เลยทุกเทศกาลรีวิวปีที่ผ่านมาหน่อยเราทำถึงกันมากน้อยแค่ไหนนะ
โหปีที่แล้วเหรอคือไม่รู้ว่าทำถึงแค่ไหนแต่ว่าเราก็ทำเต็มที่เท่าที่เราจะทำได้คิดว่าแบบว่าเป็นอะไรที่แบบใหม่ๆสำหรับตัวเราเองสำหรับทุกๆคนด้วยอะไรอย่างเงี้ยค่ะเราก็พยายามหาอะไรที่มันดูแบบสร้างสรรค์แล้วก็สนุกกันทั้งสองคนด้วยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ครับ
ใช่แล้วก็เอ่อปีที่ผ่านมาพอพวกเราโตขึ้นอะไรเงี้ยเราก็พูดคุยกันว่าคอนเทนต์ที่เราอยากจะเสิร์ฟส่วนมากก็น่าจะเป็นคอนเทนต์ที่เหมือนต้องให้อะไรกับสังคมไม่มากก็น้อยค่ะ
อืม
เป็นการเหมือนแชร์ซึ่งกันและกันอะไรเงี้ยคือคอนเทนต์ส่วนมากก็โอเคว่าในเรื่องของแบบความแฟนตาซีสวยงาม พี่ๆหลายๆคนก็ทำถึงมากๆค่ะคอนเทนต์ของแนทน้ำตาลส่วนมากก็จะเป็นคอนเทนต์ในแนวแบบเอ่อเราให้อะไรกับสังคมบ้างแล้วเวลาเราสองคนทำอ่ะเราเราได้อะไรด้วยบ้างค่ะ
มีลุคไหนที่ตาตึงใจเราคนที่ชอบ
อืม
favorite ที่สุดในปีหกแปดมีไหมคะ
ปีที่แล้วเหรอ
favorite ที่สุดเหรอ
จริงๆพี่พี่ก็ชอบคริสต์มาสนะ
ใช่
เออคือ
ตั้งก็ชอบคริสต์มาสเพราะว่าเหมือนเราก็คุยกันตั้งแต่แรกคือเราอันนี้เราก็วางแผนไว้ตั้งแต่พฤศจิกา
ครับ
ว่าแบบเอ้ยเราอยากทำแบบในแนวไหนอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วเราก็พยายามแบบส่ง reference กันมาแล้วก็มาตบมาตีกันว่าเฮ้ยมันจะเป็นยังไงบ้างอะไรอย่างเงี้ยเราก็พยายามดูตรงนี้แต่ก็ถามว่าชอบไหมก็ชอบเป็นปลายปีที่เราส่งท้ายได้แบบว่าเออสนุกดีแล้วก็ดูตรงตรงกับ
ใช่
character ของเราสองคนด้วย
ใช่ค่ะ
อืม
ในปีหกเก้ามีอะไรได้ไปต่อสำหรับน้ำตาลกับแนท
ก็
หกเก้าที่ไปได้ไปต่อเหรอก็มีแนทแล้วก็มีน้ำตาล
<laughs> ก็ต้องไปด้วยกันนะคะ
ไปด้วยกัน
ค่ะ แล้วก็ของนั้นน่าจะเป็นในเรื่องของสุขภาพมั้งคะ เพราะว่าแบบคือสุขภาพก็เป็นอะไรที่สำคัญด้วย
อ่า
บางทีอะเราสองคนทำงานเยอะมากเกินไปแล้วเราก็อาจจะโอเคว่าดูแลสุขภาพประมาณนึง แต่ว่าพอปีนี้ก็จะเอ่อ concentrate ในเรื่องของสุขภาพเพิ่มมากขึ้น แล้วก็ทำอะไรที่มัน healthy ในเรื่องของสุขภาพจิต สุขภาพกายดี สุขภาพจิตดีอะไรเงี้ย แล้วก็เติบโตไปด้วยกันค่ะ ก็คือสิ่งที่เราสองคนรู้สึกว่ามันจะได้ไปต่อในปีนี้
ถูกต้อง
แล้วเรื่องหัวใจเป็นไงบ้าง
เรื่องหัวใจอะของน้ำตาลก่อนเลย
ก็ก็ก็ปกติดีเออ
เพราะว่า เพราะหลายคนก็แชร์เป็นน้ำตาลมันก็ออกออกแนวหวั่นแหววให้คนอื่นได้เห็นกันบ่อย
ก็จริงๆก็เรื่อยๆค่ะคือเราก็อาจจะเป็นด้วยความที่แบบว่ามันเป็นความรักแบบผู้ใหญ่แล้วเนาะเราเราก็โตกันแล้วเราก็เหมือนมีอะไรก็คุยกันให้มันแบบว่าทุกเรื่องแต่ส่วนใหญ่ก็จะคุยกับพี่แนทมากกว่านี่แหละเออเราก็
ๆครับ
จริง
เหมือนเราก็ปรึกษาหลายๆอย่างซึ่งมันก็มีปัญหาหรือไม่มีปัญหาอะไรเงี้ยมันก็ทุกคู่ตันว่ามันมีปัญหาหมดแหละมันอยู่ที่ว่าเราจะแก้ปัญหายังไงเราจะคุยกันมากน้อยแค่ไหนแต่โชคดีที่ตัวตันเองกับกับกับแฟนอ่ะเขาก็ เหมือนคุยกัน
ครับ
อืมพยายามคุยกันตรงๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ก็คือ happy
ใช
แต่หลายคนก็ห่วงน้อง
่
เพราะเราก็สละโสดทั้งคู่เลยเหลือแอนนายังไง
<laughs>
แอนนาเสือมันแอปทุกคน
เออ อย่าไปเชื่อ
คือแอนนาเสือแอปคือแนทงงมากเลยคือแบบ
เอออย่าไปเชื่อ
เออ
ลงรูปในจีแบบ
เอ
อืม
เหมือนไม่มีใครเหงาโสดแต่จริงๆมันมีคนคุย
ไม่มีใคร
หรอ
โอ
โอ้ยมี
้
อ่ะเมาเมาหน่อย
อยู่แล้วทรงเนี้ย
เออ
ทรงนี้คือมี
เพราะเมื่อกี้เขาบอกว่าปีหกเก้าได้ไปต่อคือแอนนาโสดได้ไปต่อ
ไม่ได้ไปต่อหรอกเชื่อแนท
เออ
เธอไอ้นาเสือเขาเป็นคนแบบคารมดี
นะ
มันอยู่ที่ว่าเขาอยากมีหรือไม่อยากมีตอนนี้แค่รู้สึกว่าเอ้ยฉันก็ยังเล่น
เออ อันอาจจะยังไม่ถูกยังไม่โดนเนาะเออ
เล่นตัว เออยังยังไม่โดนเส้นก็รู้สึกว่าก็คุยคุยไปก่อนไปดูรูปในจี
เออ เออ อ่ะวันนี้เดี๋ยวนี้เขาหวานขึ้นเห็นไหมล่ะเขาก็จะแบบว่าเฮ้ยมีอะไรหรือเปล่า
เห็นไหมล่ะ เมื่อก่อนทำตัวแบบ
เทคู fierce อันนี้
เฟียส เออ ตอนนี้ ไปถามว่าเป็นไรอ่ะก็แอบแอบนิดนึงก็น่ารักเห็นปะ
เออ ไม่
<laughs>
ไม่ได้มีแม่สื่อให้น้องใช่ไหมไม่มี
เราก็ไม่มีใครไงเราก็มีกันอยู่แค่เนี้ย
ไม่มี เราก็ไม่มีใครเหมือนกันน่ะ
เราก็มีกันอยู่แค่เนี้ยไม่ได้เจอใครเลยเออ
ค่ะ
เราหวังใจอยากได้นานๆเจอคนแบบไหนอะไรยังไงมันมีคิดบ้างไหมคะ
อืมสำหรับแนทก็ใครก็ได้ที่สามารถเข้ากับน้องเราได้ในทุกๆเรื่องอะไรอย่างเงี้ย
เออ ใช
แล้วก็จ่ริงๆความรักมันไม่ต้องรีบแค่เรียนรู้กันไปบางคนเนี่ยคบกันมานานก็ไม่ได้หมายความว่าเราจะแต่งงานกัน
ครับ
อืม
ก็ค่อยๆเรียนรู้ไปในทุกๆวันแล้วก็เป็นตัวเองแล้วก็พัฒนาอะไรหลายๆอย่างไปด้วยกันดีกว่าเราจะได้แบบไม่ฝืนกันมากเกินไปแค่นั้นเลยนะว่าสบายๆอย่าไปคิดเยอะเพราะว่าโลกเราก็เครียดมากอยู่แล้วเราอย่าไปเครียดตามโลกเลย
ใช่ ใช่ จริง เออ ใช่ก็ต้องดูคนที่เขาแบบว่าความคิดหรือเป้าหมายโกตรงกันดีกว่าถ้ายิ่งโกมันไม่ตรงกันเนี่ยมันจะค่อนข้างที่จะคอนฟ
อืม
lict กันมากมันก็จะมีปัญหากันเยอะเพราะฉะนั้นถ้าเจอใครที่แบบโอ๊ยทำให้ ไปด้วยกันได้อนนาโสดก็ไปได้ดีเขาก็ส่งเสริมกันอะไรอย่างเงี้ยก็ก็อยากให้แบบว่าน้องได้เจอตรงนั้น
ตอนนี้เราสามคนมีอะไรห่วงอะไรซึ่งกันและกันบ้างไหมคะพี่นัท
ห่วงเหรอคะ
ห่วงอะไร
ก็
ห่วงกันเองนี่แหละ
ห่วงกันเองนี่แหละว่าจะรอดไม่รอด <laughs> ก็ไม่มีอะไรห่วงค่ะก็จริงๆก็อยากขอบคุณพี่ๆทุกคนที่มาสัมภาษณ์ในวันนี้แล้วก็ขอขอบคุณสื่อที่แบบว่าทำข่าวเรามาตลอดอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็ฝากฝังละกันนะคะลูกคงลูกค้าก็สามารถเข้าได้นะคะไม่ว่าจะเป็นช่องเดียวช่องคู่ก็มีค่ะในน้ำตาลทำอะไรค่ะก็สามารถมากดลิงก์ที่หัวไอจงไอจีพูดคุยกันได้เรื่องเรทเรื่องราคาเพราะว่าเราก็ทำคอนเทนต์เสิร์ฟแล้วก็
ถูกต้อง ถูกต้อง
เชื่อว่าคอนเทนต์ของเราแบบมีคุณภาพแน่นอนค่ะก็ขอฝากเนื้อฝากตัวค่ะในปีนี้นะคะงานที่เช็คคิวไปก็สามารถเข้ามาได้เลยค่ะ
งานที่เช็คคิวไปก็ confirm ได้เลย